อืม เสียดายครับ เมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูล มีสิทธิ์ที่จะคว้าชัยชนะมันอยู่ในมือนะครับ จากการเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสียดายนะครับ มีจังหวะในหลายๆครั้งนะครับ ที่น่าได้ประตู นะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเล่นกันได้ดีมากนะครับ อาจจะมีช่วงต้นเกมนิดหน่อยนะครับที่ แมนซิตี้เขาเพสเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ความสดบี้กับเรานะครับ ในช่วงแรกๆเรายังตั้งเกมไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยพอเริ่มตั้งเกมได้นะครับ ก็เล่นกันแบบกล้าหาญนะ ผมใช้คำนี้ ไม่เกรงอ่ะ ไม่กลัวแมนซิตี้ยิงว่างั้นเถอะ ถ้ามีจังหวะบุกก็ใส่เต็มที่เลยนะครับ เสียดาย นะครับ เสียดายหลุยส์ดีอาร์ตนะครับ หลุดไปยิงหลายครั้งเหมือนกัน เท่าที่เห็นเนี่ยมี สองถึงสาม ครั้งนะทั้งเกมนะ แล้วก็ครั้งสำคัญเลยคือการหลุดเดี่ยวนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า จ่าย killer pass นะครับ หลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูนะครับ แต่ว่า พยายามจะยิงข้ามตัวผู้รักษาประตูโดยการแปนะไปทางเสาไกล นะครับ แต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่ดีนะครับ หลุดเสาออกไป เสียดาย นะครับ เสียดายที่เราปิดลูก set piece เป็ดลูกแตะมุมนะครับ ตั้งรับไม่ดี นะครับ ลูกนั้น เสียดาย แต่ว่า ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าแมนซิตี้จะใช้ลูกสูตรแบบนั้นนะครับ ในการทำประตู ซึ่ง ซึ่งถือว่ามันต้องซ้อมกันมาอย่างดีเลยแหละ นะครับ เปิดมาเสาแรกแล้วก็มีการสกรีนนิดนึงนะ ให้ตัวที่อยู่ใกล้เสาแรกที่สุดห่างเสานะครับ เป็นจอห์นสโตนนะครับ เข้ามาแปรผ่านเคเลเฮอร์เข้าไปแบบวุดวิด เคเลเฮอร์ก็ปฏิกิริยาสนองไวนะ วิ่งไปปิดมุมได้นะครับ แต่มันไม่ทัน นะครับ ลูกโดนตัวลอด จักรแลเนี่ยเข้าไป นะครับ เสียดาย แต่สุดท้ายนะครับ ก็มาได้ลูกจุดโทษจากความขยันนะ ของผู้เล่นของเราที่วิ่งไล่บอลนะครับ เข้าเพรสซิ่งไว ลูกนี้นาธานาเก้เนี่ย คืนหลังให้ผู้รักษาประตู แอเดซอนเนี่ย น้ำหนักเบาไปนะครับ นูนเยสนะครับ สปีดไปเอาบอลแตะหลบ ก่อน เอเดอร์สันนะครับเตะไม่โดนบอลแต่โดนนูนเยสนะครับก็เป็นลูกจุดโทษลูกนี้เอเดอร์สันนะครับนอกจากจะเสียลูกจุดโทษแล้วก็ยังได้รับบาดเจ็บด้วยนะแต่แกก็ยังลุกมา ป้องกันลูกจุดโทษก่อนยิงโดยแม็กอลิสเตอร์ซึ่งยิงได้เยือกเย็นแล้วก็เฉียบขาดมากนะครับเข้าไป หลังจากนั้นเอเดอร์สันก็เล่นต่อไม่ไหวนะครับ ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไป นะครับเสียดายนะครับเสียดายแล้วก็เสียดายสุดท้ายก็คือ น่าจะได้จุดโทษ นะครับจุดโทษจากนาทีต่อเวลาที่เก้าสิบเก้านะครับ เขาต่อเวลาแปดนาทีนะครับแต่ว่ามันมาเกิดจากลูกติดพันนะครับลูกเตะมุมลูกนี้นะครับ ลิเวอร์พูลโยนเข้าไปนะครับเตะมุมแต่โดนสกัดออกมานะครับบอลอยู่เลยเขตโทษมาปุ๊บแม็กอลิสเตอร์จะเข้าไปโหม่งแต่โดกูนะครับมองบอลและถึงบอลก่อนนะครับแต่ยกเท้าสูงในการเตะบอลนะครับหลังจากเตะปุ๊บแม็กอลิสเตอร์เข้ามาถูกปะทะที่หน้าอกนะครับ เสียดาย กรรมการมันใจไม่แข็งพอนะที่จะให้ลูกโทษ นะครับ วี เอ อาร์ ก็เช็คนะแต่ไม่รู้ว่า ตัดสินกันยังไงว่าไม่เป็นลูกโทษนะครับเพราะว่า หนึ่งเล่นอันตรายแน่นอนนะครับยกเท้าสูง ยกเท้าสูง ส่วนแม็กอลิสเตอร์เนี่ย ถ้าลูกนั้นน่ะลองเอาหัวก้มไปโดนเท้าหน่อยเนี่ยมีสิทธิ์แน่นอนนะครับหนึ่งได้ลูกโทษผมว่าได้ลูกโทษแน่นอนนะครับแต่มันโดนบริเวณราวนมตรงหน้าอกเนี่ย แล้วก็ โดกูน่าจะถึงบอลก่อนนิดนึงนะครับถึงบอลก่อนเนาะแล้วค่อยปะทะกับ แม็กอลิสเตอร์ สุดท้ายก็ไม่ได้ลูกโทษไปนะครับก็หมดเวลาเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ เสียดาย เสียดาย เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับมันไม่ค่อยเป็นใจกับเราเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้องชื่นชมหนึ่งเลยเนี่ย การวางแผนการเล่นและก็หัวจิตหัวใจของผู้เล่นนี่โอ้โหเล่นกันด้วยพลังเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเมื่อวานเนี่ย วิ่งกันทั้งเกมนะครับหลุยส์ดีอาร์ตฮาวิเอเลียต นะครับ เอนโด โอ้โห แม็กอลิสเตอร์ ครับวิ่งใส่วิ่งใส่เลยครับ ผู้เล่นแมนซิตี้นี่ได้บอลเมื่อไหร่เป็นวิ่งใส่วิ่งใส่ press กันทั้งทีมนะครับ สภาพนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับที่แมนซิตี้เนี่ยไม่สามารถ แกะ press ของคู่ต่อสู้ได้ นะ ครึ่งหลังนี่กลายเป็นว่า แบบถูกกรรมตามสนองอะไปทำกับทีมอื่นมาเยอะคือตัวทีมตัวเองนะเวลาไปเจอทีมอื่นเนี่ยก็จะ pressing นะครับจนคู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถแกะบอลออกมาได้แล้วก็เตะทิ้งซะเป็นส่วนใหญ่ และสุดท้ายก็โยนให้แมนซิตี้เอามาบุกเมื่อวาน จะตรงกันข้ามเลยครับ แมนซิตี้เตะทิ้งเตะทิ้งเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เก็บบอลได้และกลับมาพักสนามบุก ตลอดครึ่งหลังเลยว่าอย่างนั้นเถอะ แต่แมนซิตี้เขาก็มีความอันตรายตรงฮาแลนด์แล้วก็เชอร์มี่โดกูที่ลงมาที่หลังนะแล้วก็พวกฟิลโฟเดนนี่แหละ นะครับ มีความไวโดกูก็ใช้ความสามารถของตัวเองนะ ไปทางซ้ายเนี่ย ยิงนะครับโอ้โหผ่านคอนซ่าผ่านโกเมสมาแล้วนะครับ ผ่านเคเลเฮอร์ด้วยแต่ว่าดีที่ชนเสาไกลเลยครับ แล้วก็เหมือนเคเลเฮอร์แกมีแม่เหล็กที่มืออ่ะไว้ดึงดูดบอลอ่ะบอลมายังไงก็แล้วแต่มักจะมาเข้ามือแกนะครับลูกนี้ชนเสาแล้วยังมาเข้ามือ นะครับก็ หลอดไปอันนี้ก็เป็นจังหวะอันตรายที่แมนซิตี้เขาทำได้ นะครับก็ จะเห็นนะครับจะเห็น คือพลังในการเล่นของผู้เล่นลิเวอร์พูลมันมาจากไหนก็มาจากเจอร์เก้นคล็อปนี่ครับ หนึ่งเลยก็อยากจะเล่นให้เจ้านายเนาะแล้วก็สู้ถวายหัวให้เจ้านายนะอยากจะได้ชัยชนะในแมตช์นี้เนี่ยมาให้คล็อปแกชื่นชม อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเห็นปฏิกิริยาของเจอร์เก้นคล็อปข้างสนามเห็นไหมครับ เมื่อผู้เล่นของเรานะครับ บุกกดดันแล้วก็สร้างโอกาสแล้วก็ยิงได้นะครับจบสกอร์เอ่อมีจังหวะในการจบสกอร์แต่ว่าไม่เป็นประตูคล็อปแกไม่นึกเสียดายนะครับแกเสียดายนิดนึงแต่สุดท้ายแกจะมาปรบมือ นะครับแล้วก็เล่นกับคนดูว่า เล่นได้ยอดมากให้คนบือ คนดูเนี่ยช่วยตบมือให้ผู้เล่นนะครับที่สู้กันได้ดีจริงๆนะครับมันก็เลยเป็นพลังงานด้านบวกเนี่ยถ่ายทอดไปยังผู้เล่น เล่นกันไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยวิ่งใส่จนแมนซิตี้หอบอะครับภาพนี้ไม่เคยเห็นนะครับแมนซิตี้จนมุมนะครับหลังชนฝาทำอะไรไม่ได้ต้องเตะบอลทิ้งนะครับ มันเป็นภาพที่หาดูยากนะเออนะครับก็ เสียดายเสียดายนะครับที่ไม่ได้ชัยชนะในแมตช์นี้นะครับ และทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่ว่าแต้มนะครับยังเท่ากันอยู่ นะ เพราะฉะนั้นก็ มันยังยัง มีแมตช์ในการเตะอีกสิบแมตช์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะครับไม่ต้องวิตกกังวลไป และด้วยฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลถ้าเล่นอย่างนี้นะครับได้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ได้ลุ้นนะ ถึงแม้ตัวจะเจ็บเห็นไหมครับเจ็บไปเยอะเลยนะครับแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ย ก็ยังเอาชนะมาได้เรื่อยๆฟอร์มมันจะกระท่อนกระแท่นบ้างตามสภาพผู้เล่นที่ลงไปนะครับแต่หัวจิตหัวใจในการเล่นแต่ละแมตช์เนี่ยแล้วก็ความไม่ยอมแพ้นะครับจนนาทีสุดท้ายเนี่ยหลายๆแมตช์ที่ยิงได้นะครับในนาทีสุดท้ายของต่อเวลาเนี่ย มันก็แสดงถึงหัวจิตหัวใจที่มันค่อนข้างแข็งแกร่งนะแล้วก็มีความกล้า ที่อยากจะเอาชัยชนะคือกูไม่ต้องการเสมออ่ะกูเล่นเพื่อต้องการชัยชนะนะครับจนนาทีสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนอย่างแมตช์นี้แหละครับเกือบจะได้ลูกจุดโทษแล้วเชียวนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับก็ ลุ้นกันต่อไปนะครับยังเหลืออีกสิบแมตช์นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจบเกมนะครับก็ คล็อปก็ไปกอดกับเป๊ปนานทีเดียวนะครับ ก็อย่างว่านะปะทะฝีมือกันมานะครับ หลายปีดีดักนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นศัตรูที่ ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับในความเก่งกาจในมันสมองในการเป็นโค้ชของทั้งคู่นะครับ ก็เหมือนว่าถ้า มันคอยผลักดันกันนะครับถ้าไม่มี ถ้าเป๊ปไม่มีคล็อปอย่างเงี้ยบางทีแกได้แชมป์บางทีมันอาจจะดูน่าเบื่อก็ได้นะครับมันผูกขาดแชมป์นะครับแต่มีคล็อปเนี่ยมันทำให้ และแกก็มักจะเสียท่าให้คล็อปอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็ต้องไปคิดไปพัฒนาตัวเองเพื่อ ยังจะเอาชนะคล็อปให้ได้นะครับในส่วนเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีอย่าง ถ้าไม่มีเป๊ปคล็อปพาลิเวอร์พูลได้แชมป์เผลอๆ สองสาม สมัยแล้วนะครับแต่มีเป๊ปขวางอยู่กับเรือใบสีฟ้าเนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดันให้คล็อปเนี่ยแกทุ่มทุกอย่างนะครับให้กับทีม จนถึงขนาดที่ว่าต้องสุดท้ายแล้วแกก็เหนื่อยมากนะครับแล้วก็ขอพักเลยนะครับว่าทุ่มเทให้กับสโมสรมาถึงเก้าปีนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นพลังเหมือนกันที่แกทำให้แกได้แสดงศักยภาพแล้วก็ผลักดันทีมเต็มที่นะครับก็เป็นการเคารพซึ่งกันและกันระหว่างผู้จัดการทีมทั้งคู่นะเก่งทั้งคู่เลย นะครับก็ หลังเกมนะครับจะเห็นผู้เล่นนะยิ้มสดชื่นแล้วก็เข้าไปทักทายกันทั้งสองทีมนะคือเกมมันกดดันมันเครียดก็จริงแต่ เขาเรียกว่ายอมรับซึ่งกันและกันนะครับในใน ในความเก่งกาจในฝีเท้าแล้วก็ในรูปเกมที่เอามาต่อสู้ซึ่งกันและกันนะครับก็ให้ความเคารพแล้วก็ ซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ เป็นศัตรูที่ต้องบาดหมางอะไรกันนะครับแต่ว่ามัน มันเป็นเกมที่ผมว่าทั้ง ทั้งสองทีมอะนะนักเตะสองทีมก็รู้ว่ามันเป็นการเล่นที่มันมีคุณภาพมากอะแล้วมันเหมือนรีดศักยภาพของตัวเองออกมาจนหมดนะครับเพื่อต่อสู้กันเนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรติดค้างใจนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเออ เราได้เล่นเต็มที่แล้วนะครับและผลการแข่งขันมันก็โอเคผมว่ามันก็แฟร์นะหนึ่งประตูต่อหนึ่งเพราะว่าถึงเราจะเสียโอกาสเป็นหลายครั้งนะครับพลาดหลายครั้งที่จะเป็น ผู้ขึ้นนำเนาะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ชัยชนะแต่ว่า อย่าลืมนะครับแมนซิตี้เขาก็มีโอกาสหลายๆหลายๆครั้งแล้วกันแล้วก็ มีทั้งดวงที่คอยเซฟเราอยู่นะแล้วก็ความผิดพลาดของตัวผู้เล่นของเขาเอง นะครับ ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสียดาย แต่บอกตรงนี้เลยครับไม่เคยเสียใจเลยครับที่ดูแมตช์นี้นะและเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนเกมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรา ด้านตัวผู้เล่นเนี่ยเราเป็นรองนะครับเพราะผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็ความเป็นทีมมันก็ยังไม่ full team นะครับแต่ว่าการเล่นที่บ้านนะครับการได้ดูแฟนๆในแอนฟิลด์ส่งเสียงเชียร์เสียงโฮ ตลอดเวลาและเสียงดังกึกก้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน ประทับใจนะครับแล้วก็ ขนาดเราไม่ได้ไปดูอยู่ในสนามนะครับแต่เรายังรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีมากนะครับส่งถึงนักเตะแล้วก็ตัวโค้ชนะครับ ก็เลยรู้สึก เสียดายแต่ไม่เสียใจเลยสำหรับแมตช์นี้นะครับแล้วก็เห็นผู้เล่นทุ่มเทอย่างเต็มที่ งัดศักยภาพของตัวเองมาเต็มที่ในการสู้กับทีมระดับสุดยอดนะ แล้วรู้สึกประทับใจมากที่ เห็นภาพผู้เล่นแมนซิตี้แบบเหนื่อยนะครับแล้วก็เครียดมากนะครับในการเล่นเนี่ยหลังพิงฝานี่มัน ไม่ได้หาดูกันได้ไงครับภาพนี้นะครับภาพสีหน้าของ โรดี้ที่รู้สึก เอ่อเหนื่อยเพลียแล้วก็ รู้ถึงความกดดันนะที่มันเกิดขึ้นในใจนะครับก็ เนี่ยแหละครับมันเป็นความรู้สึกที่ได้ดูแมตช์นี้นะครับแล้วก็ เป็นแมตช์หนึ่งที่เล่นดีมากๆนะครับแล้วก็รู้สึก ประทับใจมากด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็ คงจะรู้สึกเหมือนผมนะเสียดายได้นะครับเสียเสียดายได้นะครับที่เราไม่ได้ชัยชนะแต่ว่าคำว่าเสียใจไม่มีเลยครับ มีแต่พลังงานด้านบวกนะครับที่มันจะส่ง ส่ง ทีมชุดนี้ต่อไปนะครับให้สาน ฝันต่อไปนะครับให้ ให้ดำเนินการโปรเจกต์ในการส่งเจอร์เก้นคล็อปต่อไปนะครับ Last Dance อีกสามแชมป์เนี่ยผมว่ายังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เดี๋ยวตัวผู้เล่นที่เจ็บจะกลับมามีเกมทีมชาติเบรกนะครับให้พักกันเต็มที่และตอนนั้นน่ะผมว่ากลับมานะ ตัวผู้เล่นหลักๆกลับมาเนี่ยมัน น่าลุ้นน่าเชียร์ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ครับ อีกสามแชมป์ เพื่อเจอเก้นคล็อป เสียดายครับ แต่ไม่เคยเสียใจครับผม เชียร์กันต่อไปแล้วกันนะครับแฟนๆหงแดงทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปก่อนครับ